الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. ขอความรักความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับ ท่านทั้งหลายครับกับรอมฎอนนอกเหนือจากจะมีคุณูปการมีความดีมากมายหลายประการ ที่รายการของเราตรงนี้ได้นำเสนอกับท่านทั้งหลายแล้ว ยังมีความดีที่ปรากฏอยู่ในรอมฎอนซึ่งน่าสนใจมากนั่นก็คือเรื่องของการทำสิ่งที่เป็นฟัรดู วัลฟารีดะตุตะดิลุซะบอีนะฟารีดะตันลิมันตะกับบะละมินฮุเมาลาหุ ซึ่งมีใจความสรุปว่าสิ่งที่เป็นฟัรดูนั้นเมื่อเราทำในเดือนรอมฎอนเพียงครั้งเดียวเนี่ย จะได้เท่ากับเจ็ดสิบครั้งเมื่อเราทำในเดือนอื่นนั่นหมายความว่าถ้าอัลลอฮ์รับการกระทำนั้นๆสิ่งที่เราจะมาเปรียบเทียบจะมาวางเป็นคุณค่าได้ก็ต้องหมายความว่าเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงรับไม่ได้แปลว่าลำพังแต่การกระทำและเราก็จะมานับมานั่งมาคิดกัน แล้วก็สิ่งที่ถือว่าเป็นพลานิสงส์เพิ่มที่ได้รับถึงเจ็ดสิบเท่านี้ก็ไม่ได้แปลว่าหลังจากรอมฎอนผ่านไปแล้วเราก็หยุดละหมาดกันเจ็ดสิบวันอะไรประมาณนั้นเพราะเจ็ดสิบเท่าในรอมฎอนนั้นแผ่ขยายความรับผิดชอบมาถึงเจ็ดสิบวันจากเจ็ดสิบเท่าตรงนี้หาเป็นเช่นนั้นไหม ท่านทั้งหลายครับอันนี้เป็นความเสน่หาเป็นของกำนันเป็นของกำไรที่อัลลอฮ์ให้เพิ่มเท่านั้นเอง รอมฎอนนอกเหนือไปจากจะมีลักษณะเด่นหลายประการดังกล่าวแล้ว ในหนังสือที่ผมถือเป็นคู่มือเพื่อการพูดกับท่านอย่างมีสาระนี้ก็คือ ยังได้กล่าวต่อไปว่าฟายาซาวิลฮิมัมอัลอาลียะ โอ้บรรดาผู้ที่มีหิมมะสูงมีความตั้งใจสูงมีความจริงจังวายาซาวิลมาตอลิบิรรอฟีอะห์โอ้บรรดาผู้ที่มีความประสงค์อันสูงส่ง กอบลัลฟาวาตก่อนที่รอมฎอนจะจากไป กอบละอันตะกูลุนัฟซุนยาฮัสรตีอาลามาฟารตุฟีจัมบิลละก่อนที่ตัวเรา จะบอกกับตัวเราว่าเราเป็นผู้ที่ละเลยอะไรมากมายเหลือเกินในขณะที่มีชีวิตนั่นก็หมายความว่าก่อนที่เราจะตายเราควรจะได้แสวงหาเราควรที่จะได้พยายามเพาะชำประโยชน์ หรือว่ากล้าหน่อที่เราได้รับจากรอมฎอนเพื่อให้เจริญงอกงาม จริงๆแล้วถ้าเราจะพูดกันโดยเพื่อโดยสรุปจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเกี่ยวกับรอมฎอนนี้อัลกุรอานก็ได้กล่าวเอาไว้ว่ายาอายุฮัลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามโอ้บรรดาผู้ที่มีอีมานแล้วกันทั้งหลาย อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดให้ทำการถือศีลอดหรือการถือศีลอดได้ถูกกำหนดขึ้นแก่ท่านทั้งหลายกามากุติบะอาลัลลซีนามินกอบลิกุมดุจดังที่เคยกำหนดให้แก่ประชาชาติก่อนท่านทั้งหลายแล้วละอัลละกุมตัตตะกูล เพื่อท่านทั้งหลายจะได้มีความสำรวมมีการตักวา ได้ความชัดตรงนี้ว่าบวชหรือรอมฎอน ที่อัลลอฮ์ได้กำหนดให้มีการทำการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้นก็เพื่อที่รอมฎอนเพื่อที่การถือศีลอดจะได้ให้ตักวาแก่เราให้สำนึกที่ดีแก่เราให้อาการแห่งการสำรวมเกิดขึ้นแก่เรา ตรงนี้ถ้าหากว่าเราจะชวนกันคิดแล้วเราก็จะพบว่าใครก็ตามที่บวชในเดือนรอมฎอนแล้วก็ไม่เกิดสำรวมไม่เกิดตักวาการบวชในเดือนรอมฎอนของเขานั้นก็ไร้ผลเป็นโมฆียะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรงรับ เพราะเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นจากการถือศีลอดของทุกๆคนที่อด ทุกๆคนที่ทำการถือบวชนั้นจะต้องเกิดตักวาแปลว่าเมื่อบวชแล้วอาการต่างๆดีขึ้น อากัปกิริยาดีขึ้น ตามีตักวาหูมีตักวาจมูกมีตักวาร่างกายมีตักวานั่นคือการบวชที่ได้รับผลานิสงส์การบวชที่ถูกต้อง แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าหากว่าการถือศีลอดไม่ได้ทำให้ตักวาเกิดขึ้นไม่ได้ทำให้ตามีการสำรวมมีการตักวาหูมีการสำรวมมีการตักวาปากไม่สำรวมไม่ตักวาหรือปากไม่มีตักวาถ้าเป็นอย่างนี้การบวชนั้นเราก็สามารถที่จะตัดสินได้แม้ว่าเราจะไม่ใช่พระเป็นเจ้าเพราะถ้าหากว่าอาการแห่งตักวาไม่เกิดขึ้นหลังจากที่เราได้ทำการถือศีลอดก็แปลได้ความว่าการถือศีลอดของเรานั้นใช้ไม่ได้นั่นคือข้อมูลที่เราวิเคราะห์ จากอัลกุรอานในส่วนแรกอายามัมมะดูดัต มีวันเวลาที่กำหนด และแน่นอน ตรงนี้เป็นเรื่องที่เราคงจะต้องทำความเข้าใจกันให้ชัดเจนว่า หลักปฏิบัติแห่งศาสนาอิสลามนั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นหลักปฏิบัติที่เรารู้กันอยู่แต่เพียงเฉพาะละหมาดบวชประกาศประมาณนี้เท่านั้นแต่จริงๆแล้วการปฏิบัติตามผู้นำก็เป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญของอัลกุรอานดังอัลกุรอานที่บอกว่าอาตีอุลลอฮะวะอาตีอุรรอซูลวะอูลิลอัมริมินกุมจงปฏิบัติตามอัลลอฮ์จงปฏิบัติตามรอซูลและจงปฏิบัติตามผู้นำกิจกรรมต่างๆหรือกิจการต่างๆของท่านทั้งหลายอย่างเช่นเราอยู่ในเมืองไทยนี่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราจะต้องฟังคำประกาศจากสำนักจุฬาราชมนตรีไม่ว่าจะเป็นการเข้าบวชหรือเป็นการออกบวชตลอดจนกระทั่งวันสำคัญสำคัญต่างๆและนอกเหนือไปจากนั้นผู้นำอันได้แก่จุฬาราชมนตรีปรารถนา สิ่งใดก็ตามซึ่งไม่ผิดกับหลักการของศาสนาวาญิบทุกคนจะต้องต่ออัดวาญิบทุกคนจะต้องปฏิบัติตาม ท่านทั้งหลายครับนั่นคือตรงความหมายที่บอกว่าอายามัมมะดูดัต มะดูดัต หลายวันที่มีจำนวนนับที่ชัดเจนเดือนในอิสลามนั้นไม่ยี่สิบเก้าก็สามสิบเราจึงพบว่าการถือศีลอดนั้นบางปีก็มียี่สิบเก้าวันบางปีก็มีสามสิบวันและเมื่อเรามองย้อนไปยังพระบรมศาสดาแล้วเราจะพบว่าตลอดระยะเวลาที่ศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำการถือศีลอดตลอดชีวิตของท่านนั้น ท่านบวชสามสิบวันเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเอง แปลว่า เจ็ดแปดเก้าครั้งในชีวิตของท่านที่ทำการถือศีลอดนั้นเดือนรอมฎอนมีเพียงยี่สิบเก้าวัน การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนี้ไม่ได้แปลว่าทุกคนได้ชื่อว่าเป็นมุมินดังอัลกุรอานได้กล่าวในตอนต้นว่ายาอายุฮัลลซีนาอามานูโอบรรดาผู้มีอีหม่านทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายจงทำการถือศีลอด ไม่ได้หมายความว่าเมื่อมีอีหม่านแล้วให้ทำการถือศีลอดเพราะคนป่วยก็มีอีหม่านคนเดินทางก็มีอีหม่านแต่อัลกุรอานได้จำแนกให้เห็นชัดตรงนี้ว่าฟะมังกานะมินกุมมารีดอนเอาอาลาซะฟาริน ใครก็ตามในหมู่พวกท่านทั้งหลายมีอาการป่วยหรืออยู่ในขณะเดินทางฟะอิดญะตุนมินอายามินอุคอตก็ให้ไปบวชในวันอื่นแทน แปลได้ความว่าไม่ต้องบวชในตอนที่มีอาการป่วยไม่ต้องบวชในตอนที่อยู่ในขณะเดินทางซึ่งการป่วยหรือการอยู่ในขณะเดินทางนั้นเกิดขึ้นในช่วงของเดือนรอมฎอนก็ให้ผู้ป่วยหรือผู้เดินทางนั้นฟาติดคือไม่ต้องบวชกินได้ไม่ต้องบวชเพื่อจะได้เสริมสร้างพลัง อาการป่วยจะได้หายเร็วขึ้นหรือการเดินทางจะไม่ลำบากจะได้ไม่ลำบากจนเกินไป เราจึงเห็นได้ชัดเจนตรงนี้ว่าการถือศีลอดนั้นอิสลามไม่ได้บังคับใช้อย่างเกณฑ์ที่เรียกว่าขอให้เป็นมุมินแล้วกัน ไม่ว่าจะอยู่ในลักษณะใดๆก็จำเป็นต้องถือศีลอดหาเป็นเช่นนั้นไม่บวชหรืออัสยามเพื่อให้เกิดตักวาแต่ถ้าหากว่าไปบังคับให้คนป่วยหรือคนที่อยู่ในขณะเดินทางทำการถือศีลอดด้วยแทนที่จะเกิดตักวาแก่ตัวเขากลับเกิดสิ่งที่ไม่ใช่ตักวากลับเกิดสิ่งที่เป็นมุมตรงข้ามหรือมุมกลับนั่นก็คืออาจจะไม่เป็นผู้ที่มีความยำเกรงอาจจะเป็นผู้ที่มีความโกรธว่าไฉนพระเป็นเจ้าจึงบังคับแม้แต่คนที่ป่วยแม้แต่คนที่อยู่ในขณะเดินทางครับขอความรักความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์จงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์